สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาววันพีกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราจะมาสรุปสำหรับไลฟ์ในรอบนี้ว่ามีอะไรบ้างนั่นเอง โดยเราจะคุยนะครับมีในส่วนของอัปเดตในส่วนของเพชรนะฮะว่าได้เพชรเท่าไหร่มีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองครับ S และยามาโตะว่าเป็นตัวละครที่เฮ้ย เอาเลยไหมจัดเลยไหมมันแพ้ใครได้บ้างมันสู้ใครได้บ้างแต่ข้อมูลที่บอกถึงตัวละครเนี่ยเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ สุ่ม ID ไก่ในวันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาสร้างห้องไลฟ์ เล่นกับเพื่อนๆเพื่อทดสอบและลองกันว่าเฮ้ยมันแพ้ใคร มันสู้ใครมันแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับส่วนตอนนี้เป็นหลักๆก็คือบอกถึง สถานะต่างๆที่เรารู้ก่อนโดยเบื้องต้นแต่เรารู้แล้วไม่ได้หมายความว่าเอ้ยมันจะเป๊ะ 100% ใช่ไหมดังนั้นดีที่สุดคือการเล่นครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากัน อันดับแรกเดี๋ยวผมจะคุยในส่วนของอีเวนต์ต่างๆและเพชรที่แจกก่อนแล้วก็ยามาโตะกับ S ผมจะสรุปอีกทีนะครับมาเดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะอันดับแรกนะครับจะมีในส่วนของวันที่1เดือนที่1นะครับแต่ล่าสุดเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงก็คือ วันประมาณสัก4 ทุ่มอะไรเงี้ยเกมอัปเดตวันที่31นะครับหรือว่าสิ้นปีนี่แหละข้ามวันที่1ก็มาเห็นเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น เที่ยงคืนพอดีของประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่ะแต่ทีนี้เราไม่รู้นะว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เอาว่ามี2เลทแล้วกันไม่4 ทุ่มก่อนที่จะข้ามปีก็วันที่1ตอนเที่ยง อันนี้เอาให้ชัดก่อนนะเอาล่ะอันดับต่อมาครับคือตู้ อันนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นตู้แบบสุ่มได้วันละ10 โลครับซึ่งมันจะเป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดตามที่เห็นนะตอนนี้เลย ใหม่ทั้งหมดนะครับและเป็นตู้ที่ได้โคล่าดีมากๆอันนี้นะดีแบบดีโคตรๆดังนั้นก็ อย่าลืมเข้ามาล็อกอินและสุ่มฟรีทุกวันนะครับสุ่มวันที่1ถึงวันที่24หรือเรียกง่ายๆประมาณสัก23วันประมาณนะประมาณนี้โอเค อันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของ season pass จะเปลี่ยนตัวละครจากณตอนนี้เป็นพวกนามิอะไรพวกนี้เปลี่ยนไปคิดหลอกคู่กับคิลเลอร์ นะครับแต่ถามว่าเป็น limited ไหมอันนี้ตอบไม่ได้อย่างตัวละครโซโลร่างเขียวใช่ไหมก็ไม่รู้นะว่า limited มันไม่มีอยู่จริงอะสำหรับเกมเนี่ยประเด็นมันคือตรงนั้นผมเลยตอบไม่ได้นะครับส่วนถ้าใครอยากได้ก็ จัดละกันนะส่วนตัวผมจัดไหมจัดครับจัดอยู่แล้วครับอันดับต่อมาครับก็คือในส่วนของเกมจะ login โบนัสนะครับก็ประมาณ2สัปดาห์เนาะซึ่งเกมจะแจกถึง30เพชร อันนี้คือทุกคนได้แบบแน่นอนนะครับ login ทุกวัน30เพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้เหมือนเป็นจัดอันดับได้รางวัลอะไรเงี้ยช่างมันเถอะเอาว่าแจก50เพชรแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะแจกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เห็นนะแล้วก็อันนี้ไปจับฉลากตอนท้ายคลิป40บวก40นะครับบวก50และบวก50ครับถ้าเบ็ดเสร็จคือ40 40 50 50 180และเมื่อกี้อีก30 210ละ แล้วก็มีในส่วนของอีก50เพชรเมื่อกี้เท่ากับเบ็ดเสร็จ280นะครับอันนี้คือที่แน่นอนว่าเห็นแบบแน่ๆละอันนี้คือแน่นอนแล้วนะแจกแน่ๆ280ละ ชัดเจนที่เหลือแค่รอเวลาและ login นั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของ แจกนะครับจะมี 18% แต่ผมถ้าแปลไม่ผิดเหมือนว่าเป็นโลกใหม่นะถ้าแปลไม่ผิดนะครับตัวละครโลกใหม่เหรียญ Attack 18% ซึ่งไอตัวละครยามาโตะกับ S เนี่ยมันเป็นโลเกีย กับโซออนใช่ไหมโลเกียกับโซออนดังนั้นหมายความว่ามันจะ มาเป็นแบบโซออนล้วนๆหรือโลเกียล้วนๆมันไม่ได้ผมเลยบอกว่าถ้าแปลไม่ผิดคือโลกใหม่ถ้าผิดพลาดขออภัยใครมีข้อมูลแจ้งข้างล่างได้เลยช่วยๆกันช่วยๆกันนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับในส่วนของอันเนี้ยมันแจกให้ก็ ยอดทวิตอะทวิตถึงคือไม่ต้องสนใจก็ได้เราได้ครบตามนี้ครับเป๊ะๆตามนี้ได้ครบทุกคน จบนะวันที่1น่าจะแจก แล้วก็สุดท้ายครับเราจะมาคุยในส่วนของยามาโตะกับ S เดี๋ยวผมเอาแบบสรุปให้เข้าใจกันง่ายๆเลย นึกภาพโซโลครับ นึกภาพดีๆเป็นโซโลที่สามารถฆ่าได้ทุกตัวในเกมณ patch ปัจจุบันผมบอกว่าณ patch ปัจจุบันนะครับมาเพื่อล้าง meta เรียกง่ายๆเลยนิกะก็ตายคิงอัลเบิร์ตคิงมัดตายนะครับ คือมันได้หมดอะ <laughs> อย่างที่บอกอะมันล้าง meta แต่ถามว่ามีตัวละครที่ฆ่ามันได้ไหมเนื่องจากทั้ง2ตัวละครนี้นะครับ ไม่กันสถานะนะย้ำดีๆไม่กันสถานะแต่มันเป็นโซโลที่ฆ่านิกะได้ดีกว่าเดิมชัดไหมใช่ครับโดนช็อตอยู่ใช่ครับโดนสั่นอยู่ใช่ครับโดนเสกหินอยู่ แต่มัน one shot นิกะได้ดีกว่าโซโลครับเพราะโซโลมันเป็นแนวเลี้ยงตีเรื่อยๆถูกไหมแต่อันเนี้ยมัน one shot ได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวมันตีไม่สนใจ def อ่ะ ตีไม่สนใจ def นะครับแล้วก็ damage เพิ่มได้ถึง 75% โซโลไม่มี สมมุติถ้าโซโลมี trait โจมตีแรงขึ้น 75% ยกเว้นเปลี่ยนสีนะ ผมจะบอกว่าน่าเล่นโซโลก็ถือว่ายังน่าเล่นแต่มันไม่มีไงประเด็นคือ S มีโอเคป่ะ S คู่ยามาโตะมันมีไงประเด็นมันเลยแรง get นะ get ถึงตรงนี้อ่ะนะ แล้วก็ในส่วน skill เนี่ยจะไม่พูดมากนะครับเอาแบบแนวสรุปไปก่อน skill เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันว่ามันเจอมันนู่นมันนี่มันนั่นเลยเดี๋ยวผมจะบอกตัวละครที่แก้ทางให้ตอนนี้ได้เลยนะอ่ะมาเดี๋ยวคุยกัน จุดเด่นของตัว S นะครับเราจะเล่นเรียกว่าได้ทุกตัว ที่มี def get นะทุกตัวที่มี def นิกะ ไคโดโล บุ๊ก ทุกตัวครับทุกตัวเลยอะตัวไหนก็ได้แชงเขียวเงี้ยอะไรก็ได้อะ คิงวิ่งก็ได้ป่ะ skill 2แล้วมี def ใช่ไหมตัวไหนก็ได้ครับที่มีอะ เรียบเสร็จ S หมด ครับมันมาฆ่า meta นี่ไงบอกแล้ว ส่วนยามาโตะนะครับเป็นตัวละครที่เราเลือกเฉพาะฆ่าคิงอัลเบิร์ตหรือกลุ่มร้อยอสูร เป็นหลัก เรียกว่าเป็นหลักนะครับส่วนการเปลี่ยนตัวละครเนี่ยเหมือนคิดรอก็คือกดตีธรรมดาค้างนั่นเองแต่ย้ำนะไม่กันสถานะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะไม่กันสถานะนะครับเดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าว อย่างนี้คิดรอจะรอดไหมเพราะตอนในไลฟ์เนี่ยมีคนถามละก็ผมบอกแล้วไงตัวอะไรก็ได้ที่มีเพิ่ม def เล่นล่าง S ฆ่าทุกตัว เพราะ S มันจะตีตัวละครที่ def เพิ่มแรงขึ้นส่วนยามาโตะเน้นสู้กับพวกกลุ่มร้อยอสูรมันทำมาเพื่อดักหมดเลยครับ คิงก็โดนเพราะปัจจุบันที่เราเจอคืออะไรบ้างอะ คิงควีนนิกะ แชง จะเจอวนๆอย่างนี้ใช่ไหมแม่ใหญ่อย่างเงี้ยเห็นปะเราจะเจอวนๆครับแม่ใหญ่ก็เล่นร่าง S ค่าเพราะว่าแม่ใหญ่ตี S ติดไฟไม่ได้ตัวไหนก็ตามที่ไม่มีติดไฟ จะแพ้ S ทั้งหมด งงไหมงงไหม แต่ถ้าสถานะอื่นคุยกันได้นะไฟท่วมนี่ผมไม่รู้นะเช่นอาคาไฟท่วมอ่ะ S โดนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะมันคนละสถานะแต่คิดว่าโดนเพราะว่าร่างวิ่งเขียวก็โดนเช่นเดียวกันดังนั้น2ตัวละครนี้มันเรียกว่าเหมือนคลิปรอแล้วกันนะครับว่า มาและฆ่าได้ทุกตัวย้ำอีกทีณ meta นี้มาเพื่อล้าง meta จบ เคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะอันนี้คือสรุปนะเดี๋ยวผมจะไม่บอกเทนะเคลียร์นะ ส่วน skill ที่1ของ S นะครับจะเป็นการยิงปืนจากบนฟ้าคล้ายๆท่าซันจิดังนั้นถ้าตอนที่มันใช้อยู่และใครตีอยู่ข้างล่างโซโลตีข้างล่างซันจิเตะข้างล่างตีไม่โดนนะครับตีไม่โดนเลยเพราะตีอยู่ข้างล่างไงแต่ตัวมันอยู่ข้างบน บางคนอาจจะมองเฮ้ยเป็นอมตะหรือเปล่าผมบอกว่ามันเหมือนซันจิครับตอนซันจิอยู่ข้างบนโซโลโอนิกิริ ซันจิไม่โดนนะครับ step เดียวกัน step เดียวกันท่าที่2ให้นึกภาพโอเว่นครับโอเว่นที่มีไฟ ขึ้นตัว แล้วก็เด้งเลือดเหมือนกัน ผมเลยบอกว่าโอเว่นมันคือ skill โอเว่น <laughs> ที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้ว เรียกงั้น ในส่วนของยามาโตะนะครับก็เรียกว่าเป็น skill ฟาด เป็น skill ฟาดทั้ง2 skill เลยแค่นั้นไกลกับใกล้จบเท่านี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะยามาโตะหลักๆเน้นค่ากลุ่มร้อยอสูรนะครับย้ำอีกทีนะ S เล่นกับทุกตัวที่ไม่ใช่กลุ่มร้อยอสูร แต่ถ้าจะตายสลับตัวเล่นได้เพราะยังไงก็เป็นหมัดแล้วก็ damage มาเหมือนเดิม สูงสุดอยู่ 75% และตีไม่สนใจ def เอาง่ายๆตัวไหนเพิ่ม def เรียบทุกตัวนะครับ ก็สรุปเป็นอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะบอกตัวละครที่มาแก้ทางเนาะ ผมยกเป็นตัวเอาเท่าที่นึกได้นะตอนนี้ ตัวละครมันไม่กันสถานะเรารู้กันแล้วนะทีเนี้ยคุณนึกภาพว่าตัวละครอะไรก็ได้ที่มันใส่สถานะคนอื่นได้อะเอามาก่อน 2 ตัวละครอะไรก็ได้ที่ โดนสถานะแป๊บเดียวแล้วหายเช่นแคคเกอร์ซันจิ อะไรเงี้ยงงอ่ะ อุนติมาแล้วเห็นไหมเขียนนะแต่ไม่ได้บอกว่าจะ สู้ได้คือมันยังไงบวกได้อะบวกได้อยู่ที่ใครเชิงดีกว่า ครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งครึ่ง แต่ถ้าตัวละครแบบฆ่าเลย 100% ก็ให้ผมพูดก็น่าจะเป็น ลูฟี่เสื้อเหลือง ตัวนี้แน่ๆเพราะโดนคิงคองกันทุกคนทราบใช่ไหมติดสถานะสั่นครับติดเมื่อไหร่คือตายทันทีไม่ต้องพูดเยอะครับทั้งสองร่างเลยร่างไหนก็ตายครับ อย่างร่างคิดรอเนี่ยถ้าเป็นร่างรอเลือดมากกว่า 50% มันยังไม่ติดสั่นใช่ไหมหลังดึงธงแต่ถ้าตอนดึงธงแล้วอ่ะดันใช้ร่างคิดโดนสั่นเต็มๆก็ตายครับตายทุกตัวครับ อันนี้มาละอันดับต่อมาก็น่าจะเป็นเปลอส แน่นอนครับโดน skill แช่ก็เรียบร้อยนะครับมันไม่เหมือนโมโมะที่ว่า อะไรนะตีต่ำกว่า 10% และเด้งเลือด 3% เนี่ยมันไม่มีพอไม่มีก็เลยฆ่าได้นะครับที่อ่านตอนนี้นะที่เหลือค่อยว่ากันอันดับต่อมาคือตัวอุตะครับอุตะหมัดอุตะโล่ได้หมดเลยครับตึงตึงก่อนแล้วตีเรื่อยๆได้แน่นอน <laughs> ได้แน่นอนยิ่งอุตะโล่นี่เผลอๆเล่นกลับมาเล่นได้เลยนะครับเพราะว่ามันกันสถานะด้วยใช่ไหมตีตึงได้ด้วย2ตัวนี้ไม่กันสถานะอันนี้คือแค่ ยกตัวอย่างแบบคร่าวๆและย้ำอีกทีว่าตัวละครไหนก็ตามที่มีเพิ่มเดฟแพ้ทั้ง2ตัวนี้เช่นอย่างตัวแชงค์ใช่ไม่มีแต่ถ้าโดนสถานะของ S เมื่อไหร่ที่ติดไฟ มันก็จะมีโล่เด้งถูกไหมมีโล่เด้งนั่นแหละเตรียมตัวตาย เคลียร์นะเคลียร์นะ หวังว่าน่าจะสรุปให้เป็นประมาณนี้อันนี้เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยคือเอาแบบ ที่พอนึกออกนะ หรือเล่นพ่อก็ได้ถ้าโดนพ่อสั่น แต่พ่อตีไม่น่าตาย <laughs> แค่ก็ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับก็สรุปเป็นดังนี้สำหรับไลฟ์ทั้งหมดทั้งตัว S และยามาโตะส่วนใครอยากได้ละเอียดละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะเปิด ID ไก่แล้ว มาไลฟ์กับเพื่อนๆและใครอยากลองแบบเฮ้ยลองแบบคิดลองหน่อยดิ1-1เฮ้ยลองกับลูฟี่หน่อยเฮ้ยลองกับ แชงลองกับโซโลลองมาลองเลยจะได้รู้กันว่าเป็นข้อมูลตัวเกมว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันแพ้มันชนะ ตัวไหนแพ้ไหนขาดชนะตัวไหนขาดได้สู้ยามาโตะไฮบริดได้ไหมอย่างยามาโตะไฮบริดถ้าเจอเราเล่นร่างยามาโตะสู้ได้นะครับเพราะว่ามันกันกัดก่อน พอกัดก่อนไม่มีอ่ะยามาโตะก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไงมันจะเหมือนแชงอ่ะมันจะเป็นแชงเขียวนะ มันจะเป็นกรณีเดียวกันดังนั้นก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเจอร่าง S บวกเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ผมเลยบอกไงว่าเป็น มาล้าง meta ณปัจจุบันเท่านั้นอนาคตไม่เกี่ยวย้ำแล้วนะอนาคตไม่เกี่ยวมันจะเหมือนโซโลนะครับเหตุผลเพราะมันไม่กันสถานะ นั่นเองอันนี้คือจุดด้อยของตัวละครนี้ที่เหลือพวกคุณก็ลองไปคิดกันดูเฮ้ยตัวไหนมันสถานะทีเดียวแล้วแม่งตายวะอาจจะเซนโงคุก็ได้โดนฝ่ามือมันอ่ะก็อาจมีสิทธิ์ตายนะทีเดียวอ่ะเพราะแม่งแรงมาก ใช่ไหมใช่ไหม ทั้งหมดคือการสรุปของไลฟ์ในวันนี้ครับผม